อู้ อู้ ไปทางไปหากินลำบากพี่น้องพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเขาไปบุก สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มื้อนี้ยายจ้าแม่กาพาม่วนเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศ หรือแฟนคลับทั่วโลกจ้ายาย ออกมาหากินหาอยากอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ไป ลุ้นเบิ่ง ให้ยายมันหมานเนี่ยเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีค่ะ
พูนตาทอง มามามาลุ้นมึงยายสิหมานบ่ <laughs> เขามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายจุผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ยายรักพี่น้องเด้อจ้า ทั้งพุ่น น้ามีบ่
สวัสดีครับน้ำมีอยู่พี่น้อง
น้ามีโกบ่
ห้อยเขาใส่แหนบหลายผม
น่ะ
ห้อยกบเขาแหนบ
ตีโอ้อ๋อหาเบิ่งเสา ลุ่นลุ่นพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่น อืมอืม
โอ้ยตัวบักใหญ่ เปิดทีเดียว
บ่ทันเลย <laughs> ตัวเล็กยังมาได้จ้าเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเท่าเฮ้ย
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ตัวเล็กยังมาได้จ้าเด้อ
ป๊าดกบตัวนี้พี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเท่าเฮ้ย
นี่หลังมัน
อือ จับเท่าจับเบิ้ง
เลยเด้อ
เฮ้ย
นี่
ป๊าด ตัวตรงดีเนาะเท่าเนาะตัวที่ตรงเลยเฮ้ย
มันตัวงามๆเลย เฮ้ย
ตัวเล็กแหงมัน อยู่ในน้ำนะจ๊ะเนาะ
เฮ้ย
มันมัน <laughs> ไปใส่กระสังเถอะ แต่เขียดเขียดหลายอีหลีเด้อพี่พี่น้องเขามันคุมบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำมาหลาย พอแล้วพอแล้วพี่น้อง ไหนเถอะ นี่ อยู่ในน้ำเนาะเถอะเนาะเอาจับเถอะ
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
นั่น มันมันมัน
ตัวสองเด้อพี่น้อง
ตัวสองตามไป ได้เถอะ เขียดด้วยจ้าเด้อเขียดก็เขียดเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ ห่อนแห้งแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำก็เหลือน้อยๆพี่น้อง ไปไป พอจะเด่นเขาเอาไปหมดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง <laughs> โอ้เร็วขาเขียดพี่น้อง
ทำไมมี
อุ้ย กบหน่อยแหม่เบิ่งติล่ะมาเบิ่งถูกแม่
อืม
อุ้ยแหม่
มันบ่ทันเนื้อมันหกห้อยแห้งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีตัวใดบ่ใดไว้ซะแหละ
ไม่ได้แหม่
บ่มี ป้า ยกขึ้นมึง บ้ายังเอาทุกอย่าง <laughs> วีเปิงมึงเมิดมึง <laughs> พี่น้อง นั่นท่านบ่ล่ะ
หลอดหลอดไปเลยบ่
ท่านบ่เท่า
กุบลงกับ ใหม่
โกบหึเขียเท่า
เกียด
ท่านบ่เนาะบ่ท่านเด้อพี่น้องหกแห้ง
คุบลงกับนั่น
นั่นท่านบ่ทั้งพุ่น ไอ้ นาน ปอดโตซ้ำกบเลย พี่น้อง หาลัดกันแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะกระสันเต้นน้องมด นี่มีป่าเอาป่าเนาะเจ้าเนาะ
ปลาดุก
ปลาดุกน้อย นั่นติดไปจ่อยใหญ่ตะทองขางดักล้างตะทองตะทองมาเห็น
แม่บ่เห็น
เออเอาหอดเขียดหน่อยได้จ่าเด้อ ไอ้ นั่น
ปลาดุก
เห็นบ่พี่น้องใกล้ๆนั่น เออ
ปลาคอ
เออป่าแบบนี้แหละต้มแซ่บดีเนาะพี่น้องเนาะ เออ
โอ้ยบ่ทันดอกหนามันหลาย
ไม่ยัง
เขียดที่หมูไม่เจอ
เขียดอยู่หมูนะ อืม ว่ามาไกลๆว่ะ
นางโม่เนาะ
เออนั่นท่านอีกแล้วจ้านางโมนั่นป๊อดตูน
โอ้ช้ำจุบ เลยพี่น้อง
หมานหมานหมาน <laughs> ปู หอย เอาทุกอย่าง <laughs> โอ้มือนี่ พี่น้องเอ้ยฮ้อนแห้งบรรยากาศมือนี่เขาเดียวฮ้อนเขาเดียวหนาวก็รักษาสุขภาพในเด้อแพนครับอยู่ผู้ทุกคนเอ้ย โหกแห้ง พี่น้องเอ้ย
หนา
เพืองหนา ดึงจุด
หนามันก็ลายกัน นี่ว่าจะยังน้อย
อืม
เห็นบ่
นั่นไหลขึ้นมาทั้งเทิงเท้า เออป้ายังละเท้า
โอเค
อืม ไอ้
มันจะตีนดิดๆหายใจ
อืม เอาเอาคู่มาใช้เท้า แต่ทอง ถิ่มเสร็จจน ใกล้คู่ ไห้ ไม่หยัง
ร้อน
ปล่อย <laughs> จะคอยสรุปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จะได้หลายบ่ป้า
ก็ถึง อยู่น้ำกำมือนี่พี่น้อง
อยู่ทั้งถึง นี่ หายเป็นได้หมด
ถือกินได้
นั่นนั่นนั่น
ถือกินได้หรือมันหล
เออเห็นบ่พี่น้องนั่น นั่นบ่ทันซ้ำ เสียงดีนลือลืออยู่พี่น้องอือ มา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 พี่น้อง
ปลาคอปลาดุกปลาช่อน ปลากระแยงกอดมือพี่น้อง
<laughs> ปลากระแยงบ่มีดอกพี่น้องแถวบ้านยาย
นู่น
เออพี่น้อง น้ำมันไหล จับได้บ่จับได้ก็ปล่อยน้ำ <laughs> ก็ผูกก็พอแต่มองนานพอมองแล้วมองพอโตมันบ่ได้ซ้ำพี่น้อง นั่น <laughs> แต่ท้องเราก็เผาใส่คู่แล้วยันมันดีดออก
พี่น้อง
อืม อืม
เฉียด
เนี่ยบ่เห็นดอก เนี่ยเป็นแต่ป้า
มือกล่องก็จักจ่องเนี้ย ไปไปทางอื่นเนาะ มาได้เห็นสิ เพราะของหนามันหลาย กลับไป ไว้ไว้ครับลูก
โอ้ยโอ้ย
ปลาคอใหญ่ อ๋อกบมันนั่ง ปืนมันแถกไปทางใดนี่พี่จะมีแห้งเลยพี่น้องนี่ เออ หาไปเรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้เห็นแต่หมองมัน ได้กบจักโตเท่าสองโตเองเนาะ เออ เห็นแต่เขาใส่แงบ ได้เท่าไรก็เอาได้สองโตก็เสียวได้ ท่านบ่ เร็วอีหลีเขียด
ตามันเหลือง
นาน มันเหลือมตาหมานหมานหมานมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเขียดพี่น้อง ปีนี้สิหลายอยู่
แว่นตาสีแดง
เป็นหยังเถา นั่น เห็นบ่พี่น้อง นั่นหมานหมานหมาน
เขียดสามเด้ง
<laughs> เอาทุกอย่าง โอ้ยลีเนาะเขียดเนาะ อืม หาจนได้ดมยาดมละ <laughs>
ห่วย
เออดีนเก่งอีหลีเออท่านอยู่ นี่ยังเอ้าเฮ้ยเฮ้ยปอด เอาเชือกเท้าไปพูน
คุบแล้วจะคุบจักสิ
โอ้ยตัวบังไงมัน
ตัวใหญ่คือบ่มาทางคุบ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 
เอา เฮ้ยเฮ้ยบังใจด้วยพี่น้องเด้อ เฮ้ยคูบไปเลย
ยังไงงามๆ
เฮ้ยพี่น้อง นาน
อุ้ยนั่น
นานหายจอยโอ้ย
โอ้ย
ลาดตัวบัดนี้
อยากให้เบิ่งงามๆพัด
โอ้ยพี่น้อง เต้นยวงคุ้มจนได้เลยเนาะพี่น้องเนาะนี่มัน
อืม จับไปเลยบัดที่
นั่น จะเอาไปเลยยกโซ่เท้า <laughs> นี่อู้ตัวใหญ่ๆงามๆเต้นยวงเลย อืม <laughs> เห็นบ่ป้าติ แม่เฒ่าพออีกละ ไต่เพื่องด้วยจ้าเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อหมอบอยู่
หมอบอยู่เอาจับเจ้าเขาเดี๋ยวมันจะเต้นยวงคือวงหนึ่งหาอีกปอด้ใส่ใหญ่เลย
จับจับจับเลยเด้อพี่น้องเด้อ อุ ย โมเมนต์ใส่หน่อยเด้อ้
โอ ย
ต้นกบพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ยตะทอง พอตัวใหญ่งามเนาะเฒ่าเนาะ
พอแต่ตัวงามๆเลยพี่น้อง
หมานหมานหมาน นี่พออีกแล้วปอ
พออีละพี่น้องปื๊ดมีแต่ใส่ไงๆ
ด หมานหมานเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย หาหกเกโตแล้วเนาะเฒ่า
จ้ะ
เอ้ยได้อีกเลยได้จ้า ฮะ ได้อยู่สามสี่โตหมานหมานอยู่พี่น้อง พออีกแล้วเด้อจ้า
อืม มันมาทางนี้
นั่น หมานหมานหมาน สวัสดีจ้า ยายพอแล้วมาลูกมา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 เปลี่ยนมือให้ลูกอันนี้ได้จ้าเด้อลูก เห็นบ่เห็นบ่ นี่นี่ ปอดใส่ อุ้ยหมานหมานหมานเลย เห็นบ่ไปงุ่มไว้เลย นี่นี่ไง นี่ในน้ำเลย เออหมานหมาน
นี่
โอ้ยเพิ่งได้บุมาเขามือบับนี่
โอ้ย อืมโอ้โหและตาขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย
อือ อื
มวยแห้ง
อแม่ไอ้ทำครบเลย
ยังก็ต้อง ออกเลยเด้อจ้าพี่น้อง อือ
นี่พี่น้อง
ตู้บิ๊กๆเลยพี่น้อง
คุบไปเลย
หัว
เออหัวติ๊กๆเลย
อืม อืม
อือ
นี่โอ้ยเสียงป่า
เห็นบ่พี่น้อง นี่ ปากกระไดเนาะจ้ะเนาะ
กบพี่น้อง
เออกบกระได
เป็นโลกไปแล้วพี่น้อง
เออพี่น้อง อือ เห็นบ่พี่น้อง ฮะ ยายกะ สิจบจบคลิปมาหากบไปเพียงแค่นี้ได้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณไลค์ทุกขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยจ้า ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าโอ้ยลิ้นพันเลยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน
สวัสดีครับ
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้า
สวัสดีค่ะจังไดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายอยู่ดีเสมอมาเด้อจ้าจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าผ้า
เมื่อย
มวนหรือผ้าเมื่อยนี่แหละจ้า
สวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับตัวสอง ไปแล้วพี่น้อง
<laughs>